กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้ว Mosskito กับเกมที่มีชื่อว่า The Ghost กันอีกเช่นเคย แน่นอนวันนี้ผมมาเล่นคนเดียว หลอนแน่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า มา อ้อและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับ ไหนดูสิ เริ่มแล้วเหรอ ไวยังวะ แมปอะไรวะเนี่ย เปิด ฮะ นี่คืออะไร คืออะไรไม่รู้ โอเค โห บรรยากาศโคตรหลอนเลยท่านผู้ชม นี่ประตูอะไรเนี่ย นี่ผมว่าผมอยู่ชั้นล่างดีกว่า ชั้นบนไม่น่า เอ๊ะ ทำไมไฟมันกระพริบวะ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า นบ ไม่มีอะไรเลย แล้วผมจะต้องมาหาอะไรกันล่ะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมไฟมัน ตกใจหมด นึกว่าตัวอะไรเดินมา นี่เหมือนที่นี่จะไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าค้นของอยู่ดีๆแล้วก็วูบนะ ไม่เอานะแบบนั้น เอ๊ะ ไฟมันกระพริบอะไรวะ อะไรวะน่ะ ใช้ตาฝาด เปิดประตู คีทีปิดดีกว่า เชี่ยตกใจ อย่ามายืนใกล้ดิให้ตกใจ อ้าว ยืนจ้องหน้ากันเฉย ข้างบนมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไฟมันกระพริบจังเลย เดี๋ยวนะ ปกติคนมีอยู่สี่คนไม่ใช่เหรอวะ อ้าว นี่นายมายืนจ้องกำแพง <laughs> นี่มันไม่ใช่เกมผีแล้วนี่มันคือเกมตลก นายมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย อ้าว วัด เพื่อนหาย อะไรคนหนึ่งหายไปไหนอ่ะ เอาไปนู่นละ นี่นายลากตัวอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย แปลกๆแล้วนะ แปลกๆตั้งแต่คนนี้ยืนจ้องกำแพงแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะรอด เพราะนั้นไป ค้นหาของดีกว่า ถึงผมจะไม่รู้ก็ว่าให้ค้นหาอะไร ไฟมันกระพริบจังเลยเฮ้ย ไฟกระพริบอีกแล้ว ไอ้เสียวเนี่ยปิดประตูดีกว่า ถึงผมจะรู้คือว่าผีสามารถเปิดประตูได้อะ นี่พวกเอ็งมาหาที่แอบหรือพวกเอ็งมาหาที่อะไรกันเนี่ย เอ้ผมว่าพวกเราต้องไปหาของไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่มายืนทำอะไรแบบนี้ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เชี่ยตกใจเสียงเชี่ยอะไรวะ นี่แล้วคนนั้นที่ยืน เอาหน้าถูกับกำแพงก็ยังอยู่นี่หว่า งั้นขึ้นไปชั้นต่อไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม เอาละฟุก้าขึ้นไปเลย จะอย่าหันหน้าเลยวันนั้นดิ ตกใจหมด เอ๊ะ ผีหายไปไหนหมดวะ เสียงอะไรวะ ไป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  เอาล่ะ เราต้องไปที่ไหนกันต่อเนี่ย ชั้นบนไหม ขึ้นไปเลย ใช่ใช่ขึ้นไปเลย ผมไม่ขึ้นขึ้นก็ได้วะ เอ๊ะ ไฟกระพริบ เอ๊ะ แปลกๆ วัดหน้าจอหมุนเองเฉย แล้วคนนี้จะเอาหน้าถูกับกำแพงอีกนานไหมเนี่ย โอ้ผมว่า ขึ้นไปดีกว่า ตายก็ยอม ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้คงจะไม่รอดหรอก ขึ้นมาสิเฮ้ย ฮะ มีคนหนึ่งออกไปแล้วครับท่านผู้ชม เออ เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไร สัตว์จะมาอยู่ที่เดียวกันดิ เฮ้เสียงอะไรวะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่มีใครกล้าขยับตัวละ เอ้ย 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 นอ รูปปั้นเป็ด โหอะไรวะเนี่ยทำไม สว่างเหลือเกิน มานะฉันกำลังจะตาย เพื่อ ไม่มีผู้รอดชีวิตเลย เฮ้ย แบบนี้คลิปมันก็สั้นนะสิ ไปอีกตาก็แล้วกัน ระหว่างนี้ก็รอห้องน้ำ
Two thousand years later.
อ่านี่มาแล้ว แมปโรงพยาบาล เริ่มเลยเหรอ ไวจังวะ ได้เป็นมนุษย์ แล้วคือเราต้องหาของมาซ่อมรถใช่ไหม โอเค แล้วไปทางไหน ยืนจ้องหน้าแล้วจังหวะนี้ปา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  อย่านิ่งดูดายเลย ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนตาที่แล้ว มีล้อรถหรือเปล่า มันมีล้อรถไปแล้ว มารยาทดีเดี๋ยวปิดประตูให้ด้วย เอ๊ะ มีคนพบล็อกปีก อันนี้ต้องการกุญแจ อันนี้ประตูปิด นี้ไม่มีอะไรเลย นี่อะไร หยิบไม่ได้ สัตว์ตกใจหมดนึกว่าใครเข้ามา มันคงไม่มีตัวอะไรใช่ไหม เอาล่ะคุณผู้หญิงจงบอกข้าเถิดว่าของอยู่ไหน ฮี่เจอขโมยของซะหน่อย เป็นอะไรมันหันหน้าเองเฉยเลย เปิดประตู นี้ เหมือนห้องนี้จะไม่มีอะไรเลย
One hour later.
อ้าวเฮ้ยเพื่อนหาย อ้าวเฮ้ยเพื่อนหาย มานะท่านผู้ชมผมโดนเพื่อนทิ้ง ที่ไหนวะเนี่ย คุณนั่งละ นั่งแล้วก็ดูแผนที่ละ เอาละผมอยู่ตรงนี้โอ้ดูเพื่อนไม่ได้ด้วย ผมน่าจะต้องไป ลองไปโถงทางเดินก่อนดีกว่า
A few moments later.
ห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้เหมือนจะไม่มี เฮ้ย มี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  นี่เก็บได้ปะเนี่ย เก็บไม่ได้ โอ้โอ โอ้โอ อย่าบอกนะว่าผมจะตายคนแรกนะ ตุ๊กตาหมีเปรต เหยียบแล้วมีเสียงด้วย เฮ้ยหลอนนะเนี่ย เอาล่ะผมว่าผมดูแผนที่ก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ห้องผ่าตัดหมายเลขสอง บรรยากาศหลอนแท้ ผมว่าผมจะต้องขึ้นไปที่โรงรถ เพราะฉะนั้น อะไรวะ เสียงอะไร มันหลอนจัดเลยท่านผู้ชม ผมว่าผมได้ยินเสียงเปิดประตู นั่งดูแผนที่ต่อไปดีกว่า อืม ผม ผมว่าผมจะต้องกลับไปลงรถ อืม ต่อหน้าต่อตา ท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม มันต่อหน้าต่อตาเลย เหมือนที่เปิดประ เหมือนที่เปิดประตูเมื่อกี้มันจะไม่ใช่คนซะด้วย ถ้าเกิดเป็นคนมันจะขึ้นชื่อนาม เอาละผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ผมไม่ออกละ แม่นะในตัวผมยังไม่มีอะไรเลย ไม่กล้าออกจากห้องเลยท่านผู้ชม มันคงไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ตรงแช่เอายังยังยัง มีคนอยู่แถวนี้ท่านผู้ชม ไม่ใช่คนอะผี ถ้าเกิดไฟกระพริบแสดงว่าเป็นผีนะ ไม่น่าลืมลืมปิดประตู นี่เมื่อกี้เสียงอะไรน่ะ ฮะ ฮะ What? ฮะ นี่มันบั๊กอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้ บั๊กทะลุกำแพง งั้นผมนั่งอ่านแผนที่ละ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงอาหาร ก็ไม่ไกลโรงรถเลยนะ เสียงเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างนอกประตูนั่นเลยอะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม เสียงมันกำลังกรีดร้อง เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยท่านผู้ชม ไม่มี นี่ผมจะไม่ไปช่วยคนอื่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย ทำไมเดินไปตรงไหนมันก็มีแต่เสียงวะ หลอนนั่นเนี่ย อือหือ เสียงชัดเจน เหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ในประตูนั่นน่ะท่านผู้ชม แล้วผมไม่ได้ปิดประตูด้วยไง โห ทางนี้ออกไม่ได้ด้วย มันต้องเผชิญหน้าความจริงครับท่านผู้ชม อย่าหันหน้าดิเฮ้ย ความจริงอะนั้นได้บอกว่าให้ผมนั้นรีบกลับไปที่เดิม เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไร แล้วเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรออกมาจากตรงนี้ด้วย แต่ที่รู้อ้ายจะออกจากห้องนี้ยังไง ตรงนี้คือทางออก ถ้าเกิด ไปทาง นี้ก็จะ สามารถไปโถงทางเดินได้ แล้วก็จะไปห้อง โอเคท่านผู้ชมผมจะใส่เกียร์หมาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง อ้าวเฮ้ย อย่าหมุนดิเฮ้ย วิ่ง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  เลี้ยวซ้าย ขาดอะไรน่ะ ขาดล้ออีกสองข้าง แล้วก็เชื้อเพลิง แล้วก็ คีย์ โอเค โอเค ขอบคุณที่บอก ผมจะได้ปิดประตูแล้วก็ขังตัวเองไว้ในนี้ ตอนนี้เหลือห้องไหนยังไม่ได้ไปบ้างวะเนี่ย เหลือห้องบาสเกตบอลยังไม่ได้ไป แต่ผมไม่กล้าออกไปจากห้องนี้แล้วอะ ตกใจนึกว่าเสียงประตูเปิด อือหือ อือหือ ไฟกระพริบแบบนี้ อือหือ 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 อยู่แถวนี้เลยท่านผู้ชม อยู่หลังจากประตูเนี่ย ผีแน่ๆ เอายังไงดีล่ะ จะออกไปเผชิญความจริงหรือไม่ ผมต้องดูก่อนว่าผมจะไปที่ไหน เดี๋ยวผมจะไป ก็ต้อง กลับไปที่เดิมอยู่ดีนี่หว่า โอเค ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะเดินผ่านห้องผ่าตัด สองไปยังห้องผ่าตัดอีกอันหนึ่งก็แล้วกัน อือหือ เสียงดังฟังชัดเหลือเกิน แต่ไฟไม่กระพริบนะท่านผู้ชมแสดงว่าผีก็ไม่ได้อยู่แถวนี้นี่ อาจจะเป็นแค่เสียงหลอกเฉยๆ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ไหนละ อยู่โรงอาหารเหมือนเดิม จากโรงอาหารแล้ว ถ้าเกิดลงไปข้างล่างก็จะเป็นห้องผ่าตัดอีก แล้วก็ให้ทำการ เลี้ยวขวา อย่าบอกนะว่าฆาตกรอยู่แถวนี้ เอาแล้วไม่กล้าเปิดแล้ว เสียงบรรยากาศ ไปวิ่ง ถึงห้องผ่าตัดแล้วปิดประตู ปิดประตูให้เรียบร้อย มีของไหม ฮะ อะไร เปิดได้ มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มี มีเสียง เฮ้ย นั่งก่อน ดูแผนที่แป๊บ นี่ผมยังอยู่ ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องหน่วยดูแลสอง แล้วเสียงอะไรมัน กองแกงกองแกงนักหนาวะเนี่ย หลอนนะเฮ้ย ถ้าเกิดเดินไปต่อมันจะเป็นห้องผ่าตัด แล้วก็ถ้าเกิดเดินไปต่ออีกก็จะเป็นหน่วยดูแลอีกอันหนึ่ง โอเค อื้อหือ เสียงดังฟังชัดอีกแล้ว
Uh.
โอเคไป แล้วเกิดประตูไหนเปิดแล้ว เฮ้ย โน ก็ว่าอยู่ว่าทำไมแบบ ทำไมไฟมันกระพริบ ทำไมมันได้ยินเสียงใกล้แท้ มันอยู่ตรงนี้เลย ชั่ว เออฮือ ตายแน่ งั้นก็จบชีวิตตัวเองเลยก็แล้วกัน โอ้ โคตรชั่วเลยผีอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วท่าตายอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม The Ghost ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ ไว้เจอใหม่แค่นี้นะครับ See you next time.